เวลานี้มีคนเสียดายคุณ เขาคนนั้นเป็นใครทำไมเขาต้องเสียดายคุณ เวลานี้ เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวมเขาคนนั้นเป็นใคร เวลานี้เขาเสียดายคุณมากนะคนคนนี้ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม มีคนเสียดายคุณ5ใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาเป็นใครคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนคนนี้คนที่เคยมีในความสัมพันธ์กันมาก่อนคนที่เคยดูแลกัน คนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูกัน คนคนนี้ชาวธาตุน้ำใต้สำรับ คุณคิดมาก คุณอ่อนไหวมากมาย เวลานี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Queen of Cup คุณอ่อนไหวมากมาย เวลานี้ คนเก่าๆของคุณเอง คนคนนี้เขาเสียดายคุณมาก เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขาคิดถึงความหลังที่ผ่านมากับคุณ จากการที่เขาเดินจากคุณไป เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ เขาเสียดายคุณ คิดถึงความดีของคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Two of Wands เขาเสียดายคุณ เขาคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา คุณอ่อนไหวเช่นกัน Ten of Cups ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความสุขร่วมกัน คุณสองคนมีความสุขมากมาย มีกันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก คุณมีความสุขกันมากๆที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Hanged Man ทุกสิ่งทุกอย่างคนนี้ของคุณจากนี้ไปเขารอวันเวลา เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะเข้ามาหาคุณคนนี้ The Hanged Man เขารอคอยวันเวลาที่จะมาถึงนะคนคนนี้ Hanged Man Two of Cups เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะคนคนนี้ คนที่เคยมีประเด็นต่อกันกับคุณ คนที่เดินจากคุณไป เขาอยากจะมาขอโทษคุณ เขาอยากจะให้คุณให้โอกาสเขาคนคนนี้ เขาเสียดายคุณนะ เขายังรักคุณคนคนนี้ เขายังรักคุณมากๆ เขาเสียดายคุณมากๆคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Two of Cups เรามาขยายไปคนนี้ของคุณ คนที่เคยอุปถัมภ์ค้ำชูกัน คนที่เคยดูแลกันที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนเก่าๆของคุณ เขาเสียดายคุณ คนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาทำไม่ดีกับคุณ คนคนนี้ เขาเดินจากคุณไปมีมือที่สามทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเจ็บปวด เขาไปมีมือที่สามโดยที่ทำให้คุณต้องเสียใจ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะคนคนนี้ เขาเสียดายคุณมากๆนะเขาคิดถึงความหลังที่ผ่านมาคิดถึงความดีของคุณมากมายคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Five of Cups เขาอยากจะไปขอโทษคุณเขาอยากไปขอโอกาสจากคุณ คุณจะให้โอกาสเขาไหม